ขอเสียงปรบมือให้กับบัวขาวบัญชาเมฆค่ะ
บัวขาวบัญชาเม นี่แหละครับมาทุกงานนะครับเพื่อสุรินทร์เพื่อความยิ่งใหญ่
ไอดอลของเราชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้ โห โอ้โห มีให้รุ่นอีกขึ้นขบวนนี่นะฮะโอ้เรียบร้อยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังครับเพื่อเราชาวสุรินทร์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
งานไฮไลท์นะครับโอ้
ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
ขอเป็นนั้นว่าการเปิดงาน การเปิดพิธีเทศกาลมหกรรมช้างไทย จังหวัดสุรินทร์ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันหกสิบสี่ เมืองสุรินทร์
สง่างามมากเลยทีเดียวค่ะ เล็กน้อยเล็กน้อยนะคะแต่ว่าอยู่ในการควบคุมได้ค่ะ ช้างของเราเก่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกทุกเพื่อนทุกท่านนะคะที่ดูแลความสง่างามของช้างของเราสมศักดิ์ศรีของเมืองสุรินทร์ติดช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมและงามพร้อมวัฒนธรรมนี่คือเทศกาลวันช้างไทย
โอ้โห เนี่ยเรามือกับพี่ช้างของเราก็พี่ช้างไฮไลท์พี่ช้าง
สง่างามมากๆเลยนะคะสง่างามมากๆและขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านนุชรินทร์บุญทันพร้อมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านปลัดจังหวัดนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนค่ะที่ได้ให้เกียรตินะคะในการประกอบพิธีเปิดบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้สุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ร่วมบันทึกภาพนะฮะร่วมบันทึกภาพก่อนนะครับ นะครับแล้วก็อีกสักครู่นะครับผลคะแนนถ้าพร้อมแล้ว นะครับขอเชิญผลคะแนนกระบวนการครับรอลุ้นรางวัลกันนะครับรอลุ้นรางวัลก่อน
ลุ้นกันก่อนค่ะ
เอ อหัวเมืองต่างๆรอลุ้นรางวัลกันครับหัวเมืองต่างๆ
ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะวงดุริยางค์นะคะจากโรงเรียนสุร
สุภาพวิทยา
วิทยาคารด้วยนะคะ
ครับขอเชิญนะฮะตัวแทนของ กรรมการตัดสินนะฮะโดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ได้รวบรวมคะแนนแล้วก็เชิญคะแนนขึ้นบนเวทีได้เลยนะครับเพราะเราเตรียมที่จะมีการมอบรางวัลตามลำดับต่อไปครับ